และชุดเฝ้าตรวจระยะไกล
นายกสมาคมภริยาทหารเรือ พร้อมคณะเดินทางมอบสิ่งของอุปโภคบริโภคให้กับทหารชายแดนตราดเพื่อเป็นฝันและกำลังใจในการปฏิบัติงานครับ เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่บริเวณสนามหน้ากองบังคับการหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราด คุณปราณีอาลีนิต นายกสมาคมภริยาทหารเรือ พร้อมด้วยอุปนายกสมาคมและกรรมการบริหารสมาคมภริยาทหารเรือ เดินทางมาพื้นที่จังหวัดตราดเพื่อมอบสิ่งของเครื่องใช้ให้กับทหารชายแดนตราด โดยมีพลเรือโทรัตนวงษาโรจน์ ผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด พร้อมด้วยคุณศิณีนาถวงษาโรจน์ประธานชมรมภริยานาวิกโยธินนาวาเอกสมรภูมิจันโทผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินตราดและหน่วยขึ้นตรงในพื้นที่จังหวัดตราดแถวรอรับการตรวจเยี่ยมและรับมอบสิ่งของช่วยเหลือทหาร ที่ปฏิบัติราชการตามแนวชายแดนในถิ่นทุรกันดาร นายกสมาคมภริยาทหารเรือกล่าวว่าการเดินทางมาเยี่ยมหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดตราดครั้งนี้เพื่อดูสภาพความเป็นอยู่และการดำรงชีวิตของเหล่าทหารหาร พร้อมทั้งนำสิ่งของอุปโภคบริโภคเครื่องใช้ไฟฟ้ามามอบให้กับหน่วยทหารในพื้นที่ ทั้งนี้หากขาดเหลือสิ่งใดที่ทางสมาคมช่วยเหลือได้ก็ยินดีช่วยเหลือ และขอเป็นกำลังใจให้ทหารทุกท่านที่ปฏิบัติภารกิจอยู่ตามแนวชายแดนซึ่งหลังจากมอบสิ่งของให้กับหน่วยทหารในพื้นที่จังหวัดตราดแล้วได้เดินทักทายกับกำลังพลถามไถ่สารทุกข์สุขดิบชีวิตครอบครัวสภาพความเป็นอยู่ และกล่าวทิ้งท้ายว่าหากขาดแคลนสิ่งใดให้แจ้งผู้บังคับบัญชาทราบเพื่อดำเนินการช่วยเหลือในโอกาสต่อไปครับ
คือสมาคมเนี่ยอาจจะ ไม่ได้เหมือนกองทัพเรือ อะไรที่ขาดที่พี่มาในวันนี้คือการเติมเต็ม อาจจะที่ขอไปอาจจะบางหน่วยก็ได้หมดบางบางจุดก็ไม่ได้หมดเป็นเป็นการเติมเต็มให้กันนะถ้ามีอะไรยังไงก็ ถ้าพี่จะพอช่วยเหลือได้ก็ ติดต่อไปทางสมาคมได้เลยนะคะ
ครับในส่วนของอำนาจการรบนะครับ นอกจากอำนาจการรบที่เราได้เห็นไปแล้วนะครับ ยังมีอำนาจการรบที่ไม่มีตัวตนนะครับ นั่นคือกำลังใจ